เป็นหยังผัวมึงหล่อ รวยแฮงเหรอ ถึงคิดว่าคนคือกูอะจะเอา ระดับฉันนั่นนะ ต้องฝรั่งเท่านั้นจ้า กูบ่เอาผัวมึงให้มาเสียยี่ห้อกูดอก ชะ โอ้ย ถ้าผัวกูบ่หล่ออะ มึงคือสิบ่มานั่งเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็นจั่งซี้ดอก เฮ้ย อีหนา บ่เห็นบางคือซื่อเลย เสียงทะเลาะกันระหว่างนางอิ่มกับนางบาง เรื่องมันเกิดจากการที่บ้านสองหลังนี้อยู่ติดกัน นางบางนั้นได้มาซื้อที่ของตาบุญ ซึ่งเป็นพ่อผัวของนางอิ่ม นางอิ่มเป็นคนบ่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างปานใด บ่ว่าจะไปทางใด หรือจะไปทำงานที่ไหน ก็บ่สามารถที่เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ เลยทำให้นางอิ่มอยู่แต่บ้าน ส่วนนางบางนั้น ตั้งแต่มาซื้อที่ของตาบุญ ก็ได้ว่าจ้างตาบุญกับลูกชายที่ชื่อชาญ มาทำบ้านให้ เพราะว่าสองคนมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ส่วนนางบางนั้นมีอาชีพดูแลผู้เฒ่า แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นเมียเช่าฝรั่ง นางบางเป็นคนขาวอวบ ถึงจะมีหน้าตาที่ธรรมดา แต่ก็เป็นคนชอบแต่งตัว พูดคุย เป็นคนชอบเจรจา มักจะใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อหนังมังสา พอมีคนงานเข้ามาทำงาน ก็จะชอบมานั่งคุย มานั่งเว้ากับเขา ในใจลึกๆ ของนางบางนั้น ก็มีแอบชอบชาญอยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่ามักจะมาแอบมองชาญอยู่เป็นประจำ เออ ชาญ ฉาบเนียนๆ เด้อ สมัยที่พี่ทำงานก่อสร้างนั่นนะ พี่อะทำให้ลูกค้าพอใจมากเลยนะ นางบางเว้าไปนำก็เล่นหูเล่นตา ให้ชาญได้ฮู้ว่าตัวเองมีใจให้ เหตุการณ์มันก็จะดำเนินไปแบบนี้เป็นประจำ จนกระทั่ง นางอิ่มมาทำกับข้าวอยู่ที่ห้องครัว ซึ่งห้องครัวนั้นติดกับบ้านของนางบาง ก็เลยได้ยินคำสนทนาของชาญผัวเจ้าของกับนางบาง ชาญอายุเท่าใดอะ 28 ครับ แหม พี่แก่กว่าแค่ 2 ปีเอง แบบเนี้ยพี่ก็มีหวังติล่ะเนาะ เออ ชาญน่ะ ชอบคนแก่เหรอ เมียชาญน่ะ แก่กว่าชาญเป็น 10 ปีเลยนะ แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น โถ อีหนา ผัวบ่อยู่ละคันน้อ หนังหนาคือฮวกเซาห่มนี่ บ่สำนึก บ่เจียมตัว เป็นหยัง ก็กูแค่เว้ากับผัวมึง มึงสิหวงเฮ็ดหยัง คันซั้นมึงก็เอาโซ่มาล่ามไว้ติล่ะ แหม ว่าให้แต่กูคือฮวกเซาห่ม โถ อีแง้ตื่นเสียม ชาญมันเมาแล้วมันถึงเอามึงมาทำเป็นเมีย หลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างใหญ่โต จนกระทั่งคนงานต้องมาจับทั้งสองแยกออกจากกัน แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาญก็บ่ได้มาทำงานกับที่บ้านของนางบางอีกเลย รวมไปถึงตาบุญก็ต้องยกเลิกงานบ้านของนางบาง ซึ่งบ้านก็ยังทำบ่ทันแล้ว นางบางก็เลยต้องหาช่างชุดใหม่ เพื่อจะให้มาทำบ้านให้มันเสร็จ พอมีช่างชุดใหม่เข้ามา นางบางก็จะทำพฤติกรรมเหมือนเดิม ก็คือชอบใส่เสื้อผ้าแขนสั้นขาสั้น บางครั้งก็จะบ่ใส่ยกทรง มานั่งเว้ากับช่างชุดใหม่ที่เป็นผู้ชาย รวมไปถึงมักจะมานินทาลูกสะใภ้ของตาบุญ มันหาว่าฉันน่ะไปมักผัวมัน โถ คนคือฉันน่ะ ฉันบ่เอาบักซานมากินให้เสียยี่ห้อฉันดอกจ้า คนคือฉันน่ะต้องกินของนอกเท่านั้น ของนอกจากของนอก นางบางบอก โดยการสนทนาของนางบางกับช่างชุดใหม่นั้น ก็ดังไปถึงบ้านของนางอิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่ในเวลาบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 นางอิ่มก็จะได้เวลามาทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว หลังจากนั้นนางอิ่มก็ทนบ่ไหว ก็เลยโยนข้าวของมาใส่ฮั้วสังกะสีของบ้านนางบาง หรือบางครั้งก็จะเปิดเพลงเสียดสี เปิดเพลงด่า เพลงที่มีคำแรงๆ ซึ่งคนแถวนั้นเขาก็ฮู้กันดี สร้างความเอือมระอาให้กับเพื่อนบ้านทั่วๆ ไปที่เขาต้องมาได้ยินบ้านสองหลังนี้ทำประชดประชันกัน เหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนทั้งสองก็บ่มีผู้ใดยอมไผ ก็เหมือนกับขิงกะราข่ากะแรง ชาวบ้านเขาก็ได้เว้าว่า มันก็พอปานกันทั้งสอง ผู้หนึ่งก็เป็นจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งก็เป็นจั่งหนึ่ง แทนที่สิต่างคนต่างอยู่ หาแต่เรื่องให้กัน คนข้างบ้าน คนแถวบ้านเขาก็พากันปวดหัวแล้วคันแบบนี้ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้บ้านของตาบุญกับบ้านของนางบาง แทบจะมีสงครามกันเล็กๆ เพราะว่ามื้อนั้นนางบางได้มาโวยวายอยู่ที่บ้านของนางอิ่ม อีอิ่ม มึงไปตัดไฟกูเหรอ มึงไปเอาคัทเอาท์ไฟกูลงเหรอ มึงนะมึง อยู่ดีบ่ว่าดี มึงอย่าสิคิดว่ากูบ่เห็นนะ ชอบหาเรื่องกูนะมึงอะ โธ่ กูอยู่ของกู เดี๋ยวเหอะมึง เดี๋ยวเหอะมึง แล้วทั้งสองคนก็ถึงขนาดลงไม้ลงมือกัน จนคนข้างบ้านต้องได้โทรนำผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ตามตาบุญมา ตาบุญก็บ่ฟังฟ้าฟังฝนหยัง มาถึงก็ปรี่เข้าไปเพื่อจะไปตบนางบาง เพราะหาว่านางบางนั่นมาหาเรื่องลูกสะใภ้ของเจ้าของ ในความเป็นจริงแล้ว บ่ฮู้ว่านางอิ่มได้เอาคัทเอาท์ไฟของนางบางลงหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนั้นนั่น บ้านของนางบางต้องมาใช้ไฟบ้านของตาบุญ แล้วก็คัทเอาท์ไฟนั่นก็จะอยู่แถวหน้าบ้านของตาบุญ มันก็เลยทำให้บ่มีผู้ใดเห็นว่าสิ่งที่นางบางกล่าวหานางอิ่มนั่นเป็นความจริงหรือเปล่า เลยทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกัน ส่วนตาบุญนั่นก็ทำตัวบ่เป็นผู้ใหญ่ บ่ฟังเหตุผลทั้งสองฝ่าย จนทำให้ชาวบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านต้องขึ้นมาตัดสินปัญหาให้ แต่มันก็บ่จบ เพราะว่าตาบุญนั่นได้ไปปิดทางเข้าออกบ้านของนางบาง เพื่อบ่ให้นางบางนั่นได้เข้าบ้าน ซึ่งที่ตรงนั้นนางบางใช้เงินซื้อที่ของตาบุญทำเป็นทางเข้าบ้าน เพราะว่าตาบุญได้ขายที่ตาบอดให้นางบาง ราคาที่ตาบุญขายที่ให้นางบางสมัยนั้น ซึ่งรวมกับถนนแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 200,000 บาท แต่ที่นั่นก็บ่ได้กว้างใหญ่อิหยัง ได้แค่ทำบ้านหลังน้อยๆ หลังหนึ่ง คืนหนึ่งตาบุญได้เมามา แล้วก็มาอาละวาด จะเข้าไปตบตีนางบางที่บ้าน แต่นางบางก็บ่ได้ออกมา เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านแนะนำนางบางให้อยู่เฉยๆ บ่ต้องไปต่อปากต่อคำ ถ้ายังบ่จบ ผู้ใหญ่บ้านจะขึ้นมาช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง เหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไป พอเช้าต่อมาทุกคนก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ตาบุญกับลูกชายก็ไปทำงานที่อื่น นางอิ่มก็อยู่บ้าน ทำตัวเหมือนเป็นคนที่น่าสงสาร เป็นคนที่ถูกกระทำ แต่พอพ่อผัวกับผัวพ้นออกจากบ้านไป นางอิ่มก็เผยธาตุแท้ของเจ้าของออกมา โดยการเปิดเพลงเสียดสีด่านางบาง แล้วก็โยนข้าวโยนของใส่ฮั้วสังกะสีบ้านนางบาง พักหลังๆ นี้ นางบางก็พยายามใจเย็นลง บ่อยากมีเรื่อง ก็ได้แต่ไปนินทานางอิ่มให้คนละแวกบ้านฟัง หนูบ่ได้ไปทำอิหยังมันเลยเด้อค่ะลุง เบิ่งติล่ะ มันเปิดเพลงด่าหนู เนี่ย โยนนั่นโยนนี่ใส่ฮั้วบ้านหนู ใจหนูอะ อยากจะจบแล้วนะคะ จริงๆ หนูบ่อยากอยู่นี่เลย แล้วตาบุญน่ะ ก็มาไล่หนู ทั้งที่ที่หนูอะ ก็ซื้อตั้งว่า 200,000 แล้วอะ มันเป็นที่ตาบอด คันหนูบ่ซื้อผู้ใดสิมาซื้อ ลุงว่าบ่จ้า ในข้อนี้ ชาวบ้านที่เขาฟัง เขาก็มีเห็นใจนางบางอยู่เหมือนกัน ชาวบ้านบางคนก็พูดว่า ตาบุญก็ทำบ่ถูกนะ น่าจะวางตัวเป็นกลาง บ่น่าจะเข้าข้างลูกสะใภ้เจ้าของ น่าจะฟังคนอื่นบ้าง ถึงอีบางมันจะเป็นคนที่น่าหมั่นไส้ในบางครั้ง แต่ตาบุญก็บ่น่าจะทำตัวแบบนี้ เพราะว่าเรื่องแค่นี้คุยกันได้ เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กันเบิดแล้ว เป็นคำเว้าของชาวบ้านละแวกนั้น เวลาเขาได้มาคุยกันเกี่ยวกับบ้านสองหลังนี้ บ่ฮู้ว่าเรื่องนี้จะจบแบบไหน เพราะว่าทุกวันนี้นางอิ่มก็ยังคอยหาเรื่องเสียดสีนางบางอยู่เสมอๆ